สวัสดีค่ะครูแจนนะคะ มนทิการัตนเรืองศิลป์นักกิจกรรมบำบัดชำนาญการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้รับชมคลิปนะคะ ในเรื่องของการเล่นนะคะ ที่ทำให้เราทราบว่าการเล่นคืออะไร การเล่นมีความสำคัญอย่างไร และก็รูปแบบการเล่นใน2รูปแบบแรกไปแล้วนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ค่ะ เราก็เลยจะนำเสนอการเล่นใน2รูปแบบที่เหลือนะคะ ซึ่งก็ได้แก่นะคะ การเล่นในรูปแบบที่3ค่ะ คือการเล่นแบบ dramatic play นะคะ หรือการเล่นแบบใช้บทบาทสมมุตินะคะ และการเล่นในรูปแบบที่4ค่ะ ก็คือการเล่นเกมนะคะ เกมที่มันมีกฎกติกา มีการผลัดเปลี่ยนกันเล่น มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอเชิญรับชมได้ต่อจากนี้เลยค่ะ
Dramatic Play ช่วงอายุ 4-7 ปี การเล่นบทบาทสมมุติ เล่นเลียนแบบการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยการแสดงบทบาทของผู้อื่น และแสดงความรู้สึกต่อสังคมของเด็ก เด็กจะแสดงออกโดยคำพูดและท่าทาง มีการใช้ของเล่น ตุ๊กตา เครื่องแต่งตัวของผู้ใหญ่มาเป็นส่วนประกอบร่วมด้วย เช่น เดี๋ยววันนี้หนูจะเป็นคุณหมอ และให้คุณพ่อเป็นคนไข้นะ
เขียนไม่แข็ง
อืม
เขียนไม่ท้องสิ
เหรอคะ
ไม่เปิดที่ด้วยนะ
ไม่ปวดขี้ค่ะ
เทคนิคในการกระตุ้น 1. ผู้ปกครองต้องแสดงบทบาทต่างๆให้เด็กดู และชวนให้เด็กทำตามพฤติกรรมดังกล่าว 2. จับมือเด็กให้ใช้อุปกรณ์ต่างๆอย่างถูกต้องตามบทบาท ร่วมกับการพูดบรรยายสิ่งที่กำลังทำ และทำซ้ำๆเพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ 3. เปิดโอกาสให้เด็กได้ลองเล่นด้วยตัวเอง 4. หากเด็กยังทำไม่ได้ให้กลับไปที่ข้อ 1 Game with Rules ช่วงอายุ 7-12 ปี การเล่นเกมที่มีกฎกติกา สนุกกับกฎหรือกติกาของเกมที่มีอยู่แล้วหรือสร้างขึ้นมาใหม่ กล้าเล่น กล้าเสี่ยงกับเกมที่เล่น โดยมีการคำนึงถึงสัมพันธภาพ และเด็กจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ซับซ้อนได้ เด็กสามารถรู้จักรอให้ถึงผลัดการเล่นของตนเองได้ สามารถอธิบายกฎเกณฑ์หรือกติกาการเล่นหรือกิจกรรมให้เพื่อนฟัง รวมไปถึงสามารถที่จะเลือกเพื่อนเล่นของตนเองได้ เทคนิคในการกระตุ้น 1. เริ่มต้นเล่นกับผู้ปกครองก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการชี้นำ ผู้ปกครองสามารถควบคุมเกมได้ เมื่อเด็กเริ่มเข้าใจมากขึ้น ค่อยขยับไปเล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกัน 2. ควรมีการอธิบายกติกา ขั้นตอนการเล่นเกมให้เด็กฟัง จนเข้าใจก่อนการเล่นทุกครั้ง หากเด็กไม่เข้าใจทั้งหมด ควรบอกขั้นตอนให้เด็กทำทีละ1ขั้นตอน และหากเด็กยังไม่เข้าใจอีก ให้ใช้การจับมือเด็กทำตามกติกาทีละ1ขั้นตอนแทน 3. การผลัดเปลี่ยนการเล่น กระตุ้นโดยการถามเด็กทุกครั้งเมื่อมีการผลัดเปลี่ยนการเล่น ร่วมกับให้เด็กชี้นิ้วไปยังผู้เล่นที่กำลังถึงคิว หากเด็กไม่เข้าใจ จับมือเด็กชี้ไปยังผู้เล่นคนนั้นแทน 4. การเข้าใจแพ้ชนะเสมอ เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของเกม ควรมีการสรุปให้เด็กรู้ถึงคำว่าชนะ แพ้ หรือเสมอทุกครั้ง เพื่อให้เด็กเข้าใจการเล่นเกมมากขึ้น เช่น ในเกมการ์ดอูโน่ หากใครลงการ์ดหมดก่อน คนนั้นคือผู้ชนะ คนที่มีการ์ดเหลืออยู่คือผู้แพ้ และถ้าจบเกมมีคนได้คะแนนเท่ากัน คนนั้นคือเสมอกัน เป็นต้น
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับพัฒนาการด้านการเล่นและเทคนิคการกระตุ้นการเล่นทั้ง 4 รูปแบบนะคะ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ปกครองนะคะ ได้นำไปประยุกต์ใช้นะคะ และเป็นแนวทางในการกระตุ้นพัฒนาการด้านการเล่นให้แก่ลูกหลานของทุกท่านต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ